รักษาคำพูด ลูกรัก เรื่องคำพูดเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งของคนเรา ควรระวังเรื่องคำพูดสองอย่างคือ ก่อนพูดต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดี และเมื่อพูดไปแล้วก็ต้องรักษาคำพูด เพราะคำพูดออกไปแล้วจะเป็นนายของเรา จะบังคับให้เราต้องทำตาม เช่นรับปากอะไรกับใครเข้าไว้ ก็ต้องทำให้ได้อย่างที่รับปาก เม้จะต้องลงทุนลงแรงขนาดไหน เม้จะต้องตายก็ต้องยอมเพื่อรักษาคำพูด เรื่องคำพูดนี้คนเขาถือกันมาก ถ้าเสียเรื่องคำพูดไปแล้ว เม้อย่างอื่นจะดีงามอย่างไร ก็จะพลอยเสียไปด้วย อย่างที่เขาว่าเสียเครดิตนั่นแหละ โบราณก็จึงสอนไว้ว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ ดังนั้น เมื่อลูกคิดว่าตัวเองจะต้องลำบากเพราะรักษาคำพูด ก็อย่าไปรับปากใครเขาง่ายๆ จงไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน ว่าเมื่อรับปากเขาแล้วเราจะทำได้อย่างนั้นหรือเปล่า จะเดือดร้อนภายหลังไหม คิดให้รอบคอบให้ถ้วนถี่ก่อน หากเห็นว่าสามารถทำได้ค่อยรับปาก จึงจะชอบด้วยหลักและจะไม่เป็นคนเสียหลักเอาง่ายๆ คนเราหากรักษาคำพูดไว้ไม่ได้จะไปรักษาอะไรได้ เพราะขนาดคำพูดซึ่งอยู่ในตัวแท้ๆ ยังรักษาไว้ไม่ได้ ของนอกตัวอื่นๆจะรักษาได้อย่างไร จึงขอให้ลูกไตร่ตรองให้ดีก่อนพูด ก่อนรับปากใคร และอย่าเป็นคนลืมคำพูดง่ายๆ รักษาคำสัตย์ไว้ให้มั่น คนรักษาคำสัตย์นั้น เม้ตัวจะตายไป โลกก็ยังยกย่องไม่รู้ลืม เช่นดังพันท้ายนรสิงห์ผู้ซื่อสัตย์ คนที่เสียสัตย์เม้จะเอาตัวรอดได้คราวหนึ่ง ต่อไปเมื่อมีเหตุการณ์คับขันเกิดขึ้น ก็จะไม่มีใครมาแยแส อยู่โดดเดี่ยว อยู่ตามลำพัง